เอาละเราก็กลับมาอยู่กับเกมไอ้หานี่อีกแล้ว ได้เวลาที่กูจะไปบุกไอ้ด่านเออด่านส่งทรัพยากรสักที เพราะกูอยากใช้ไอ้โมโนแบบถูกกฎหมายได้สักทีไอ้ชิบหาย เพราะว่าในตอนนี้คือกูยังไม่สามารถใช้โมโนในด่านอื่นๆได้ที่แบบด่านที่ยังไม่ปลดล็อกอ่ะ ส่วนมากกูจะใช้โมโนในการผลิตทรัพยากรเพราะว่าทรัพยากรกูไม่พอ และตอนเนี้ยได้เวลาสมควรแล้วที่กูจะไปบุกฐานแม่ง เพราะว่าตามข่าวลือตามลุ่มแม่น้ำมาด่านส่งทรัพยากรจะมีโมโนอยู่ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอะไรที่โคตรดี แต่ถ้าไม่มีกูก็จะไปโดยเสียเปล่า และอีกอย่างหนึ่งกูเล่นโหมดที่ยากที่สุดในเกม และกูไม่รู้เหมือนกันว่า ในฐานแม่งมันจะมีตัวส้นตีนอะไรมาบ้าง หวังว่ามันจะไม่มีขั้นห้าบุกมาก็พอ มาเว็บที่หนึ่ง โอ้โหกูเพิ่งนึกได้กูต้องไปเปิด map นี่หว่าวะเออไอสัตว์เอ้ยซิลิคอนกูมีสามสิบแปดอัน กูจะบ้าตาย อ๋อใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งว่ากูไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะตัดคลิปเกมแนวนี้ยังไงให้มันสนุกดีวะ เพราะว่าส่วนมากมันก็มีแต่การสร้างการโดนตีแล้วก็แตก มันก็จะมีอยู่แค่นี้แหละ มันก็เลยแบบ อืมยังไงดีวะ กูควรตัดยังไงให้มันดูแบบสนุกวะสำหรับพวกมึงอ่ะ กูไม่รู้ว่าเกมแนวนี้มันต้องต้องตัดยังไงอ่ะ มันตัดเร็วก็ไม่ได้ มันดูไม่รู้เรื่อง ตัดช้าไปแม่งก็ได้ดูน่าเบื่ออีกไอ้เหี้ย ถ้ากูตัดดีเกินแม่งก็คลิปนานลงอีกไอชิบหาย เออเหี้ยแม่งสมดุลกูอยู่ไหน เอาละเราทำการผลิตไอ้เฟดมาเลยดีกว่า ไอ้เฟดเนี่ยน่าจะดีสำหรับต้นเกมอะนะ เพราะว่าต้นเกมเราต้องการไอ้พวกตัวแบบเปิด map ไง เชียร์มาแล้วอ่ะ เอาละไปหนึ่งต่อสี่ช็อตนี้หนึ่งต่อสี่ครับ นี่แตกหนึ่งเจอกู เจอกูไขจากระยะไกล แตกสองกูแตกด้วย เอามึงมาดิ มึงมาดิ เชี่ยมึงคิดว่ามึงเจ๋งมาจากไหนวะ ฮะ ไอสัตว์ มึงคิดว่าพวกมึงเจ๋งมาจากไหน เชี่ยเจอกูเล่นเอาละเฟสมึงมาเลยลูก มึงมาเลยให้ไว มาสำรวจ map เลยด่วนๆ กูไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยอะไรนี่ เชี่ยอะไรนี่ แม่เป็นภาษาอังกฤษซะด้วย แสดงว่าน่าจะเป็นของมาใหม่แฮะ เออมันคืออะไร เดี๋ยวเล่นจบแล้วค่อยมาดูแล้วกัน เพราะว่าตอนเล่นจบมาให้ซ่อมฟรี เอาล่ะเปิด map เปิด map ไป โอ้โอ้ยอ่าเฟสกู เฮ้ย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 เฮียเฮียเฮียโอ้โห มึงก็เกินไป มึงก็เกินไปนะพี่ลาเฟสเล่นมาดิ เอ่อ สั่งยังไงวะให้มันตีอ่ะ ลืม ยิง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 มันยิงมัน เฟส เฟสไอชิบหายมึงก็ยิงมาซิเฮ้ย เออ นั่น เออ เชี่ยเฟสกูแม่งฉลาดชิบหาย โอ้ย ตอนนี้กูบุกฐานเขาไม่ได้เนี่ย แล้วฐานเขาแม่งประมาณแบบเจ็ดกว่าๆแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย แล้วตอนนี้กูบุกฐานเขาไม่ได้ เอาละเอาเป็นทางด้านของไอ้หุ่นยนต์ตัวแม่ก่อนแล้วกัน เพราะหุ่นยนต์ตัวแม่นี่น่าจะเก่ง เก่งในเรื่องการแบบทำลายพวกธงพวกฐานอะไรประมาณเนี้ย ไอ้พวกหานี้ไม่ต้องกังวลหรอกมั้ง เพราะว่ายังไงมันก็ไม่สามารถบุกเข้ามาได้อยู่แล้ว ดูดิ ถึงแม้ว่ามันจะเจาะกำแพงกูมาได้แล้วใครเสิร์ช เฮ้ย เฮ้ย เอาเชื่ออะไรเนี่ย เฟดปรับมามากูงงชิบหายเลยคือมึงจะยืนอยู่นิ่งๆทำไมวะดูดิ ปฏิกิริยาแม่งแปลกชิบหายเลยมึงรอหลบกระสุนกูหรือยังไงเนี่ยเอาล่ะไปดิไอ้เชี่ยเฟดมึงเป็นแหกอะไรกับกูนักหนา มึงมึงบินแบบเหมือนเขาเรียกอะไรแมงวันเออเฮียมันบินแบบเหมือนแมงวันจริงๆนะเว้ย และไอ้นี่ทำไมมันยืนอยู่นิ่งๆวะ เอาละมาเริ่มเยอะแล้วได้เวลาไปยึดครองพื้นที่ไปไอ้พวกตัวแม่ทั้งหลาย เออครั้งแรกตัวแม่มึงมาช่วยตรงนี้ก่อนไอ้ชิบหายแม่งบุกมาแล้ว ตืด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 โอ้โหกูกำลังจะสร้างไอ้ชิบหายเอาละตัวแม่ไปช่วยหน่อยเว้ย เอาละมาสี่ตัวเหรอกูก็มีสี่ตัวเหมือนกันไอ้เหี้ยมึงเจอกูเล่นไปเด้ และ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 ไอ้เหี้ยนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ยคือพวกมึงจะมีปฏิสัมพันธ์ดีงามกันทำไมเฮ้ยตัวพ่นไฟว่ะมึงมาดิมึงมาดิอินเฟอร์โนใช่ไหมโหแล้วมันมาเยอะว่ะ สัตว์เจอกูมึงเล่นลายฮะมึงเล่นลายทำเฮียไรตายไอ้ควาย เอาละจำนวนแค่นี้กูว่าเยอะพอละได้เวลาเล่น เล่นมั้งดิเนี่ยตัดตัดสายสายสายชีพจรมันเออตัดสายชีพจรมันมันบ่ยากเว้ยมันบ่ยาก เอาละไหลยาวเราเราไหลยาวเราไหลยาวเราตัดแค่เส้นชีพจรมันที่เหลือเราล่อมันได้สบายอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โหอะไรอันนี้อันนี้คือเฮียอะไรเนี่ย มันมันทำอะไรของมันวะไอ้เฮียอันนี้คือเฮียอะไรของมันเนี่ยอันนี้คือไอ้หานี่มันมาทำไมเนี่ยเนี่ย เนี่ยโอ้ยแมลงวันจัดเลยเฮียมันไม่ตีด้วยนะมันบินวนเฉยๆมึงทำไปทำไมวะเนี่ยไอ้เฟด โอ้เฟดบัฟมากากมาก กาแบบกากจัดอะอ่ะกูอยู่นิ่งๆแล้วมึงจะทำเฮียอะไรกูได้อะ อ่ะตายเรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ยพวกหานี่แม่งยืนนิ่งๆเป็นด้วยเหรอวะปกติมันต้องแบบถอดสมองวิ่งเข้ามาเลยไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยรอบนี้แม่งยืนนิ่งๆเป็นเว้ยเอ้ยทำได้ที่ไหน ดูดิเชื่อมันยืนนิ่งๆเป็นเว้ยปกติมันต้องเอาหน้ามาถู เฮ้ยพวกนี้เริ่มมีสมอง ไอ้พวกนี้มันเริ่มร้ายกาจ เฮ้ย เฮ้ยเชื่ออะไรวะ เฮ้ยเชื่อเมื่อกี้แม่งมี something เอ่อแล้วแล้วสิบหกตัวมันไปไหนวะคือกูรอมานานแล้วนะแต่สิบหกตัวมึงไปไหนวะ คือตอนนี้มึงกำลังดักซุ่มรวมตัวกันอยู่อ๋ออยู่นี่ไอ้เฮียแม่งทำลายหมดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยอัลฟาโอ้โหมึงก็ปึกเกินพี่มึงก็เข้ามาดีเออไอชิบหาย ไอ้กูปวดหัวกับไอ้อัลฟามึงเข้าไปทำไมวะ กูไม่เข้าใจมึงจริงๆมึงจะไปทำไมวะตรงนั้น เฮ้ยเพิ่งสังเกตอันนี้มันวงทีมบ้านเขาเนี่ยว่ะงั้นแสดงว่าถ้ากูบุกเข้าไปได้แล้วกูก็น่าจะสบายเลยแบบชิลเลยเอาละไปพวกตัวแม่ได้เวลาเล่นแล้วเอาละฟ้าเข้าไปเลยช่างแม่งช่างแม่งทุกสิ่งทั้งอย่างแล้วฟ้าเข้าไปเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้เล่นมาเลย เล่นมาเลยมาแล้วกูแทงให้กูแทงให้เพื่อนกูแทงให้เพื่อน เผามันเผาเผาเผาเออเผาเผาสวย สวย ตัวแม่ is the best เว้ยตัวแม่ is the best แตก ตัดตัดเส้นเชือกตัดเส้นเชือกกัน เออเราค่อยๆตัดไปทีละนิดเราจะไม่ทำลายจุดที่มันสร้าง damage เฮ้ยเฮ้ยฐาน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 ไปได้ไหมวะ ตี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 ฐานมันให้แตกตีฐานมันให้แตก กูไม่แตกนี่แต่ไม่เป็นไรเราเจอฐานมาแล้วสบายกูบอกเลยเราเจอฐานแบบนี้แล้วโอ้โหแล้วมึงมึงดูนี่ดิคือมึงการป้องกันมึงหัวขวดจัดเลยอะแม่งแบบเน่าจัดจัดเลยอะมึงดูดิคือกูแค่บุกมาตัวนี้ปั๊บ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  แล้วก็ตูมเรียบร้อยชนะ easy มาก คือการป้องกันมึงน้ำลายยืดมากเลยไอ้เหี้ยเอ้ยกูเสียเวลาเล่นด่านนี้ทำไมตั้งนานวะเนี่ย เฮ้ยขั้นสามมาว่ะโอ้ย เชี่ยมึงคิดว่าขั้นสามมันเก่งเหรอกระจอกเจอปืนไฟกูไปหนึ่งกูกูสร้างก่อน แต่มันบุกมาได้แล้วมึงคิดว่ามันเจ๋งขนาดไหนเชียวฮะไอ้สัสฮะขั้นสามแล้วมันทำไมวะขั้นสามแล้วกูกลัวไหมขั้นสามแล้วกูกลัวไหมฮะไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งไอ้สัสมาอีกตัวก็มาอีกตัววะ เก่งมาจากไหนวะไอ้เหี้ย เอาละมาตัวแม่สิบสี่ตัวกูว่าพร้อมลั่นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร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 โอ้ยพวกแมลงวันเฮ้ยปล่อยมันเถอะไอ้เหี้ยมึงดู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 มันมึงดูมันโอ้ โอ้โหแล้วแม่งแม่งโคตรเยอะเลยเว้ยนึกว่าแม่งมีแค่หนึ่งถึงสองตัว เอาละไปเครื่องไล่แมงวันดูดดูดดูดเข้ามาดูดเลยจีจีเฮียจี ฟีแต่ก่อนเก่งกว่านี้นะแต่ตอนนี้รู้สึกมันจะกาไปหน่อยวะ รำคาญ ไอ้เฮียมึงจะตายก็ตายให้กูเถอะกูขอร้องมึงบินเป็นแมงวันอยู่นั่นแหละไอ้เฮีย เออมามามา ช่างแม่งแล้วไอ้พวกเฟดกูไปบุกฐานพวกมึงดีกว่าไอ้เหี้ยดีกว่าเยอะ เอาล่ะมาตรงนี้กูยังไม่ตัดสายชีพจรมาอีกเหรอวะ โอ้ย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 อื้อหือแม่งยิงกูสนุกสนานเลยเฮียมันยิงกูสนุกสนานเลยกันทีเดียว โอเคเผาไปโหแม่งมาตรงนี้ด้วยโอ้โหไอชิบหายรู้เรื่อง มาดิสู้ดิไอเชี่ยมึงคิดว่าใครเจ๋งวะสัส โอ้หายหมดเลยเว้ยเฮ้ยแม่งประมาณไม่ได้เลยเว้ยพวกหานี้ เอาละมาในในตัวแม่มันดูไม่ work แล้วมาตัวปืนไฟดูดิรอบนี้มึงจะเอายังไงกับกู เออแล้วคือพวกมึงมาอออะไรกันตรงนี้วะเนี่ย คือคือพวกมึงมึงมาอออะไรกันตรงนี้วะเนี่ยกูไม่เข้าใจ โว้โว้เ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 ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมีขั้นสี่ด้วยเหรอวะ <laughs> ชิบหายแล้วกูต้องรีบจบแล้ว <laughs> โอ้ยนอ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 ได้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 มึงเจอกูกูขั้นสามมาเว้ย ขั้นสามมันจะเก่งขนาดนั้นเชียวอะฮะเจอปืนไฟกูไปมึงก็ไม่รอดอยู่แล้วแล้วแม่งยิงปืนไฟกูก่อนเลยชิบหายเอ้ยโอ้ยมึงคิดว่ามึงเก่งขนาดนั้นเชียวกูมาสามตัวว่ะแล้วกูกลัวไหมก่อนฮะขั้นสามก็แค่ขั้นสามกระจอกเลยทำเฮียอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้น้อง แป๊บหนึ่งนะกูสงสัยว่ะอันนี้ขออนุญาตนะอันนี้อันนี้ไม่ได้โกงเกมหรืออะไรแต่กูอยากรู้จริงๆว่าทำไมมัน มันมันไม่ปลูกมาสักทีมันเป็นเฮียอะไรแป๊บนึงนะขออนุญาต อ๋อมันค่อยๆบุกมาอยู่เอาละตัวปืนไฟกูน่าจะครบแล้ว มา เดี๋ยวเวลาออกล่าแล้วไปเฮา มาอีกห้าขึ้นไปต้องรีบไปละ โอ้เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมมันซ่อมได้วะกูตีไปแล้วไม่ใช่เหรอเอ้าเฮียอะไรวะไม่กูตีไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันซ่อมได้วะ ไม่เข้าใจเหมือนกันวะ มาดิฮะมึงซ่อมได้แล้วมึงเก่งขนาดไหนเชียววะไอสัตว์รอบนี้กูมาของแท้ มึงเจอกูกูมาของแท้เก่งขนาดไหนทีเดียวไอ้พวกเชี่ย ทำไมมันซ่อมได้วะกูงงว่ะไอ้เชี่ย มึงมาดิมึงมาดิ ไอ้เชี่ยมา มึงมาดิมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอกูเผากูเผากูเผาอ๋อมันมีมันมีตัวกูด้วย อ๋อมันมีตัวกูด้วยก็ว่าทำไมมันซ่อมได้ อ๋อกูก็ว่าไอ้เหี้ยทำไมมันซ่อมได้วะ มาดิไอ้เชี่ยกูเบิดคำสีวอลกับพวกมึงละเบิดคำสีวอลกับพวกมึงละแตก แตก แตกเออเขาเรียบร้อย และไอ้พวกหานี่กูสร้างมันเยอะๆนี่ทำไมวะเนี่ย เอาล่ะเหมือนไหนๆเราก็ได้ทำการบุกด่านหลักมาแล้วเหมือนกูจะได้นี่นี่ ไอ้นี่คืออะไรสักอย่างไม่รู้กูวิจัยมาก่อนแล้วกันอันนี้กูก็วิจัยมาก่อนแล้วกันสองอันนี้คือเหี้ยอะไรไม่รู้ เอาละมาในเวลาซ่อมมาซ่อมปื๊ดปื๊ดปื๊ดโอเค ส่วนอันนี้มันคืออะไรเนี่ย cooldown การส่งทรัพยากรเฮ้ย จะบอกนะว่ามันคือที่แบบขนส่งแบบขนส่งทรัพยากรข้ามทวีปได้อะเฮ้ยเก่งนะเนี่ยเหี้ยดีนะกลัวไว้ก่อนแต่เหมือนมันจะต้องใช้น้ำมันว่ะ อืมน่าจะเป็นอันนี้ใช่ไหมเออไม่อันนี้มันใหญ่กว่า น่าจะเป็นอันนี้ซะมากกว่า ส่วนอันนี้คืออะไร เออเหมือนจะเป็นอ๋อเหมือนจะเป็นจุดรับมั้งคล้ายๆแบบจุดรับ item อะไรประมาณเนี้ยอันนี้เหมือนจะเป็นตัวส่ง ส่วนอันนี้จะเป็นตัวรับอ่าเข้าใจละ เอาละมาลองดูซิว่ามันเป็นหน้าตายังไงวะ เฮีย มาทีนี้ก็เอา item ส่งใช่ไหมกูจะส่งของอะไรดีวะอ่าสมมติรอเป็นทรายแล้วกันอ่ะเป็นทราย โอเคมันค่อยๆสะสม item จุดปลายทางไม่มีดวงอาทิตย์คืออะไรวะกูต้องไปสร้างแท่นลับก่อนใช่ไหมแท่นลับกูไปสร้างอยู่ไหนดีวะที่ที่มันแบบเอออารยธรรมกูมันเจริญเจริญหน่อยอะ ตรงนี้แล้วกันอารยธรรมไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่แต่ก็สร้างได้อยู่วะโอเคทีนี้ก็ต้องการน้ำอีกโว้ยยุ่งยากจังวะไอชิบหาย item มี cooldown ด้วยเว้ย เอาละทีนี้กูต้องเลือกใช่ไหมเลือกจุดที่มันจะโยน Overgrow โอเค รอดูดิมันได้ปะ โอเคมันจะเต็มแล้ว โอ้เต็มแล้ว อ่ามันปล่อยขึ้นไปแล้วสินะเอาละไหนดูซิว่ามันไปถึงหรือเปล่า ได้ยังครับพี่ ได้ยังครับน้ำมึงใช้เยอะจังวะโหมึงใช้เกือบครึ่งหนึ่งเลยเหรอ นี่ไงได้แล้วแล้วไงต่อ แล้วแล้วแล้ว what the fuck แล้วไงต่อเนี่ยเฮ้ย เอาแม่งไม่โยนมาให้กูด้วย หรือว่ามันไม่ใช่ที่จุด เอ่อ แบบรับ item วะ ลองดูก่อน เออเอา item เข้า item เข้าก็ไม่ได้ด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูค่อยไปศึกษาหลังไมค์แล้วกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ปิดคีย์